SoundShake ครับอัลบั้มนี้ฮะ
SoundShake
คือถ้าว่ากันตามตรงอะครับมันยังไปอยู่ในจุดที่แบบ
นันเด็กถ่ายเหมือนเดิม
ใช่เป็นนาเล็กถ่าย
แล้วก็ยักษ์ควรใส่หมวกแล้วไหมอะไรเงี้ย
มีรอยสัก
แบงก์ก็เพิ่งเริ่มสักตอนอัลบั้มนี้
เริ่มสักอัลบั้มนี้ครับ
ถึงอุ้ยทำไมมันเท่จังวะตอนที่หลังจากมันสักอะไรเงี้ย
พระอาทิตย์แต่คนแม่งชอบบอกยากันยุง
ใช่ใช่
เริ่ม demo เนี่ยก็จะมาจากพี่พลก็คือจะไปสุมก็อยู่บ้านพี่พลก่อน
เอาละ
SoundShake เนี่ยผมจะจำได้แม่นอยู่เพลงหนึ่งเลยคือเพลงหยุดฝันก็ไปไม่ถึง อันนี้เพลงนี้ก็ แฟนเพลงวง CLASH ก็ชอบเยอะครับถ้าพูดถึงเบสอ่ะเป็น <laughs> น่าจะเป็นเพลงเดียวเลยมั้งที่แบบผมใช้เวลาอัดนานมากเริ่มตั้งแต่ประมาณช่วงเย็นๆน่ะถึงประมาณตี 4อ่ะเพลงเดียว
ฮะ
โอ้โห
มันยากตัวไหนพี่สุ่ม
คือจริงๆมันรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะครับที่ผมบอกเลยนะเวลาผมไปเล่นสดอ่ะผมไม่ได้เล่นเหมือนใน
มัส
record เลยนะ
ครับ
คือมันจะมีเหมือนเป็น strum เบสคือพี่โอ๊คเขาจะคิดให้ผมเยอะเขาแบบไอเดียเขาไหลอ่ะ
ครับ
คำนี้จะมาเลยถ้าแบบสุ่มเล่นปุ๊บนะครับ
แต่ด้วยความ
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
ขอชิมหน่อย
ชิม
มึงเจอลูกยากๆแน่
ขอชิมหน่อย
ขอชิมหน่อย
อ๋อ